นี่ครับตรงนั้นมันจะเป็นหน้าท่อนะครับ ตีมาหน้าท่อวิ่งใส่ตามมาเลยครับ Hunter V6 ครับ หมายลอกคลองใหม่ๆครับ ฝากผลงานด้วยนะครับ หาหมายดีๆตีใส่ครับมีตัวไม่รอดครับ Hunter V6 สุดยอดครับกับปลาช่อน คลองลอกใหม่ครับฝนตกๆด้วยครับ สุดยอด ไซส์สวยๆครับตัวนี้ นี่ครับตรงนั้นมันจะเป็นหน้าท่อครับวิ่งตามออกมาใส่เลยครับ Hunter V6 ครับ สี limited ครับสีขาวครับ